วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูผักสวนครัวนะจ๊ะ เยอะมากๆเลยนะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นพวกผักสลัดเนาะจ๊ะ ผักสลัด ไว้ให้ลูกๆเนาะจ๊ะ ลูกๆชอบกิน แล้วก็คุณสา แล้วก็มีต้นหอม อันนี้จะเป็นหอมใหญ่เนาะจ๊ะ อันนี้ก็สะระแหน่เนาะ นี่ใบตองโอ หว่านผักกวางตุ้งไว้เนาะจ๊ะ แล้วก็มีผักบุ้งยังไม่ขึ้นเลย แล้วก็มีพริกเนาะจ๊ะ นี่พริก น่าจะเป็นพริกชี้ฟ้าเนาะจ๊ะ แล้วก็ใบตองโอ นี่ แล้วก็มะเขือเทศนี่ มะเขือเทศ แตงกวา แต่ปลูกมะเขือเทศนะจ๊ะ เยอะมากนี่ มะเขือเทศเยอะมากจ้ะ ชอบกินมะเขือเทศนะจ๊ะ นี่ แล้วก็มีใบตองโอ ใบตองโอนี่กินแล้วจะดีต่อสุขภาพเนาะจ๊ะ แก้เบาหวานความดันอะไรได้เนาะ ลดน้ำตาลได้เนาะจ๊ะ นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละจ้า นี่ นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ อากาศก็ยังหนาวอยู่เลยนะจ๊ะ นี่ อันนี้คือดอกแอปเปิลเนาะจ๊ะ โอ้ย ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบฉันกำลังแตกเนาะจ๊ะ พูดโคราชฟังออกอยู่เนาะจ๊ะ นี่ ดอกแอปเปิล อันนี้คือดอกแอปเปิลเนาะจ๊ะ พอดอกเขาร่วงแล้วเขาก็จะเป็นลูกเนาะ เขาจะเป็นลูกเป็นผลให้เองนี่ อันนี้ก็จะเป็นเชอร์รี่เนาะจ๊ะ นี่ นี่ เป็นต้นเชอร์รี่ ต้นน้อยๆแต่ก็มีลูกเนาะจ๊ะ พอดอกเขาร่วงก็เหมือนเดิมจ้ะ เป็นมีลูกเนาะ แต่ดอกเขางามๆ แต่ไม่หอมหรอกจ้ะ นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละจ้า บรรยากาศคือสดชื่นมากๆ ไม่เหมือนบ้านเองเนาะจ้ะ บ้านเองร้อนร้อนร้อนแท้ๆจ้ะ นี่นะจ๊ะ บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละจ้ะ บรรยากาศ เพราะว่าบ้านฉันอยู่โซนไอ้แถวชนบทเนาะ ก็ไม่ค่อยพลุกพล่านเหมือนในเมือง ไม่ชอบอยู่ในเมืองด้วยจ้ะ ชอบอยู่ชนบทแบบนี้แหละจ้ะ อยู่แบบเงียบๆ เงียบๆ สงบเนาะ บรรยากาศก็คือดีดีจ้ะ แดดออกเนาะจ้ะวันนี้ แต่ว่าหนาว อากาศติดลบจ้า โอเคจ้า เจอกันใหม่ เจอกันในคลิปต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อจ้า ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดถูกใจให้เด้อจ้า <laughs> ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะจ้า เดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆ จะมาอัปเดตลงให้ดูเรื่อยๆนะจ้า โชคดีมีความสุขกันทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า